ในช่วงของภาคเย็นวันนี้เราก็จะได้มา พูดคุย สนทนาธรรมถามตอบ ปัญหาพระวินัยนะครับ เนื่องจากว่าการ บรรยายธรรมหรือการสนทนาธรรม สัมมนาพระวินัยของเราในปีนี้ก็มีอยู่หลายห้องและก็มีการถามตอบปัญหาในแต่ละห้อง ไม่ว่าจะเป็นห้องวินิจฉัย ห้องพระภิกษุสามเณร ห้องใหม่ แล้วก็ห้องของอุบาสกอุบาสิกา บางครั้งบางทีในปัญหา ที่อยู่ในห้องนี้ ห้องเล็กคือห้องสามเณรนะฮะก็ไม่ได้ฟัง บางครั้งปัญหาใน ห้องของอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยห้องนี้ก็ไม่ได้ฟัง ซึ่งปัญหาแต่ละปัญหานะครับก็ ทำให้เราได้รู้ได้เข้าใจเกี่ยวกับ เนื้อหาสาระของพระธรรมวินัย ในวันนี้ก็จะนำปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผ้าไตรจีวรนะฮะ มีพระท่านถามว่าขอโอกาสครับพระอาจารย์ผ้าจีวรที่ขาดราตรี เราสละให้เพื่อน แล้วเพื่อนคืนให้เรา ถ้าเราจะนำมาใช้เราต้องอธิษฐานใหม่ไหมครับ ขอบคุณครับ นิมนต์อาจารย์ศิลานันท์ครับ
ขอโอกาสครับ ไม่มีที่ต้องทำอย่างนั้นนะครับ สละเป็นวินัยกรรมเฉยๆนะครับ ไม่ใช่สละขาด นะครับ
คือผ้าจีวรที่ขาดราตรีคำว่าขาดราตรีเนี่ยเหมือนกับเป็นการบอกให้รู้ว่าขาดราตรีกับขาดอธิษฐาน เพราะมีคำถามว่าเราจะนำมาใช้ต้องอธิษฐานใหม่ไหม มีความเข้าใจว่าการขาดราตรีแล้วสละไปกับการขาดอธิษฐานเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันไหม ครับ ช่วยอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการขาดอธิษฐานนิดนึงครับ
เหตุละอธิษฐานจะมีก็ให้ผู้อื่นด้วย ให้ผู้อื่นถูกโจรชิงเอาไป ถูกถือเอาโดยวิสาสะ ไปสู่เพศที่ต่ำ บอกสละสิกขามรณภาพ เพศกลับ แล้วก็ถอนอธิษฐานใช่ไหมครับ เหตุให้อาจีวร ขาดอธิษฐานนะ ให้ผู้อื่นตอนนี้
สละให้เพื่อนในที่นี้เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นการสละให้แบบ ขาดไปเลย กับสละตามวินัยกรรมเพื่อที่จะเปลื้องอาบัติปาจิตตีในเพราะอยู่ปราศจากไตรจีวร ถ้าหากว่าในคราวที่เราใส่ใจในการทำวินัยกรรม เพราะถ้าหากว่าเราไม่สละ ผ้าอธิษฐานที่อยู่ปราศจาก ราตรี และเรานำมาใช้สอยเนี่ยจะทำให้เราต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อเราต้องอาบัติทุกกฎในทุกครั้งที่ใช้ เพื่อที่จะเปลื้อง จากอาบัติทุกกฎเพราะการใช้สอยผ้าที่เป็นนิสกีด้วย เพื่อที่จะให้เรา พ้นจากอาบัติปาจิตตี ที่เกิดจากการอยู่ปราศจากไตรจีวรด้วย เราก็ทำการสละตามวินัยกรรม เมื่อมีการสละตามวินัยกรรม ตอนที่เราทำการสละในคราวนั้นเราไม่ได้สละให้ แบบ เป็นการสละโดยเด็ดขาดคือไม่เหมือนกับการให้คนอื่นไปนะฮะ เป็นการทำตามวินัยกรรมเพื่อที่จะแสดงอาบัติปาจิตตี โดยที่อาบัติปาจิตตีนั้นก็หมดไปด้วย เมื่อมีการสละไปแล้วผู้ที่เป็น ผู้รับการสละจีวรไม่ว่าจะเป็นสงฆ์คณะหรือบุคคล คืนจีวรนั้นมาคืนกิจด้วยการอธิษฐานไม่มี เพราะในขณะนั้นเราสละจีวรอธิษฐานของเรา ให้ กับสงฆ์คณะหรือบุคคลเพื่อทำวินัยกรรมในการแสดงอาบัติเป็นวิธีขั้นตอนเกี่ยวกับการแสดงอาบัติ ปาจิตตี ฉะนั้นการได้คืนมาครับไม่มีกิจต้อง อธิษฐานใหม่ครับ